ฮัลโหล เดี๋ยวนะ กรรไกร หากรรไกรกัน
คัตเตอร์อยู่นี่ไง
ไม่กรรไกรด้วย
นี่
ไม่เมื่อกี้นุชแบกกรรไกรมานี่อยู่นี่
นี่
Open box Open box Open box สองชิ้น อันนี้ก็คือ ส้วมแมวห้องน้ำแมวอัตโนมัติฮะ ก็ถือว่าเปิดคอนเทนต์แรกนะของช่องเลยละกัน อันนี้เดี๋ยวเรามาแกะชิ้นใหญ่กันก่อน นึกว่าตู้เย็น โอเค เดี๋ยว แกะไงดีวะ เดี๋ยวแกะกล่องไปเมาส์มอยไปนะคะว่าทำไม ทำไมนุชถึง เลือกซื้อเอ่อส้วมแมวอันนี้ คือจริงๆก็หาข้อมูลมาพักนึงแล้วล่ะ ก็ก็อยากได้มาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่ตอนที่เลี้ยงพี่กวักใหม่ๆ ตั้งแต่เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นอะส้วมแมวอัตโนมัติมันแพงมากอะมันหลายหมื่นอะเราก็ซื้อไม่ไหวไง แล้วพอตอนนี้ราคามันก็ลดลงมาแล้วล่ะ มันก็ มีเงิน ไม่ถึงหมื่นก็ซื้อส้วมแมวอัตโนมัติได้แล้ว เราก็เลย สั่งมา เพราะว่าตอนนี้เราก็เลี้ยงแมวทั้งหมดอยู่สามตัวเนาะ จริงๆตอนแรกนุชเล็งยี่ห้อหนึ่งเอาไว้ ราคาประมาณ หกพัน กว่าบาท ไม่เกือบเกือบ เจ็ดพัน นะไม่ถึง เจ็ดพัน ดี ที่เล็งเอาไว้เพราะว่ารีวิวเยอะ คนซื้อเยอะ แต่ส่วนมากก็ชมราคา ก็คือมันก็จะมีคนกลุ่มนึงที่ให้หนึ่งดาวสองดาว คือปกติเวลานุชซื้อของออนไลน์ค่ะ นุชจะชอบดูว่า คอมเมนต์หนึ่งดาวสองดาวอ่ะเขา เขาคอมเมนต์เขาไม่ถูกใจสินค้านั้นเพราะอะไรนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ถุงขยะกับในกล่องนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ ถุงขยะอันเริ่มเลย คือพอนุชเห็นคอมเมนต์เอ่อที่คนที่เขาไม่พอใจนะคะ ก็คือว่าเขาไม่พอใจเพราะว่าซื้อมาแล้วมันพังแล้วมันไม่มี ไม่ไม่ได้ซ่อม อ๋อ ปลั๊กไฟค่ะ แล้วก็คือคือเขาเป็นหิ้วของจีนมาเนี่ยแหละค่ะ ก็คือขายอย่างเดียว ไม่มีซ่อมไม่มีบริการหลังการขาย ไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ทีเนี้ยพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ มันก็ มันก็มีถึงมันจะผ่าน คิว ซี อะนะคะ แต่มันก็ต้องมันก็ไม่ได้ คิว ซี ทุกอันมั้งมั้งนะ เดาเอานะ มันก็มี error factor กันบ้างค่ะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าใครจะซวย ได้สินค้ามีปัญหา เออ เรียกว่าอย่างนั้นแล้วกัน จะดึงออกมายังไงดีวะเนี่ย คือมัน เดี๋ยวให้ดู มันใหญ่มาก นุชก็เลยลองลองลองเปลี่ยนดูดูว่าอันไหนดียังไงดีเอ่อเปลี่ยนยี่ห้อดูดีไหม เสร็จแล้วทีเนี้ยนุชก็เลยไปเจอยี่ห้อ Catlink ค่ะ ทีนี้มันก็มีอีกหลาย Catlink อีกอะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ นุชตัดสินใจซื้อของอันนี้ค่ะ ของอะไรนะ ของ ของที่เอ่อ Petology ค่ะ ที่นุชตัดสินใจซื้อที่ Petology ประการแรกเลยนะ ก็คือคอมเมนต์ใน Shopee อีกแล้ว รีวิวใน Shopee อีกแล้ว ไม่มีใครรีวิวไม่ดีเลย เออ แล้วก็เท่าที่หาข้อมูลมานะคะ อันนี้คือ Petology เขาเขาเป็นเจ้าของเขาเจ้าของแบรนด์เองเลย เจ้าของตัวสินค้าเองเลย หรือหรือเป็นคนนำเข้ารายเดียวในประเทศไทย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนี่ยแหละ แต่เอาเป็นว่า อุ้ย แต่เอาเป็นว่าคือเขารับประกันสองปี คือถ้าสินค้ามีปัญหาอะไรยังไงก็คือเขามี service ในเรื่องของตรงนี้ค่ะ นุชก็เลยโอเค และในส่วนของราคาตอนแรกที่บอกว่าราคาประมาณ ตอนแรกที่นุชบอกว่ามันมองไม่เห็นหน้าเรา ตอนแรกที่นุชบอกว่าที่นุชเล็งเอาไว้ประมาณ หกพัน กว่าบาท เกือบเกือบ เจ็ดพัน ใช่ไหมพอมาดูตัวเนี้ย ตัวเนี้ยราคาปกติเขาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ก็คือก็เพิ่มเงินอีกประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย ประมาณนั้นค่ะ ก็คือเพิ่มเงินมาอีก แล้วก็ได้ประกันสองปีด้วยว่ามันก็โอเคนะ ถึงแม้ว่าไออีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะ มันจะราคาประมาณ หกพัน กว่าบาท คือมันถูกกว่าก็จริงอ่ะ แต่ถ้า ซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้ หรือใช้ไปแป๊บนึงแล้วมันเสียเนี่ย มันปาเงิน หกพัน ทิ้งเลยนะ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะเอามันออกมาไงดีอ่ะ อ๋อ อ๋อ จริงๆเขามีถุงนี่ อ๋อ เออ จริงๆเขามีถุงแล้วเขามัดปากถุงเอาไว้ คือเขาให้เราดึงถุงออกมา คือเขาให้เราดึงถุงออกมาแล้ว แล้วเราก็ไปตัดจุกถุงเขาเว้ย เอ้ย เดี๋ยว นั่นแหละ แล้วก็ ที่ร้าน Petology อ่ะ เขาก็อันเนี้ยไม่ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ได้รู้จักมักจีอะไรกับเจ้าของร้านหรือบริษัท Catlink Petology อะไรนี่ด้วยแหละ อันนี้คือซื้อเอง เงินตัวเองล้วนๆ แล้วก็ ของ Catlink ของ Petology อ่ะเขาจะมีสองรุ่นนะ มันจะมีรุ่นอันนี้ที่เราซื้อมา แปดพันห้าร้อย กับรุ่น หมื่นสี่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ความแตกต่างกันก็คือออนไลน์กับออฟไลน์ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆอีก ซึ่งนุชมองว่านุชไม่ไม่ได้ไม่ได้สนใจฟีเจอร์อื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชั่งน้ำหนักแมวหรืออะไรยังไง บางคนก็บอกว่า เอ้ยเพื่อสุขภาพน้องแมวเราจะได้รู้ว่าแมวเข้าส้วมวัน วันหนึ่งกี่รอบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่บ้านมันไม่ได้มีส้วมมันมีส้วมเดียวไง มันเริ่มเหนื่อยร้อน มันมีส้วมธรรมดาด้วย อ๋อเขามี เขามีภาษาไทยด้วยนะ พวก พวกเมนูตรงเนี้ย ไอ้พวกเมนูกดปุ่มตรงเนี้ย ตรงนี้อ่ะมันเป็นภาษาไทย เดี๋ยว เมื่อกี้เราไปแงะมันออกมา ทรายแมวตรงไหน
เติมใส่แมวช่องข้างหลัง
อ๋อ เติมทรายแมวตรงนี้ อ๋อ ไอ้นี่มันไม่ได้มีไว้สวยงามเฉยๆละ มันเป็นเอาไว้เปิดช่องเติมทรายแมว เฮ้ย ข้างในมันนุ่มๆเป็นยางอะ มันดึบๆอะ เอาออกจากฟองโฟมไม่ได้อะอืออ่า เอ้ย อ่า โอ้ยเล่นโฟมแล้ว ปุ่มกันลื่นกันรอยสี่ปุ่มแข็งแรงดีฮะ ก็ความสูงก็ประมาณนี้ มีในแบบคนไหนโอ๊ย มันก็จับเปิดฝาที่ตลอดเลย ตื่นเต้นไหมลูกส้วมใหม่ส้วมใหม่ ส้วมใหม่ มองมองพี่กวักจ้องพี่กวักจ้อง ก็คือมันก็จะเห็นใช่ไหมมันจะสูงแบบเนี้ย อันนี้ยังไม่ได้ใช้งานจริงนะ open box ให้ดูเฉยๆ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรีวิว โอ้ นี่ แล้วก็เป็นถุงขยะ ซึ่งเขาก็มีถุงขยะ แถมมาให้ม้วนหนึ่ง อืมก็
แล้วเราต้องซื้อไหมหรือว่ามันใช้อะไรก็ได้
มันน่าจะถุงอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันใส่ได้ แต่เพียงแต่ว่ามันต้องปากกว้างหน่อยอะ
อืมดีอยู่อ่ะ
น่าจะปากกว้าง feeling แบบพวกถุงพิซซ่า
อ่าฮะ
ก็อะไรก็ได้แหละ แต่มันไม่ลึก ไอ้ตรงนี้เหมือนเป็นที่กรองกลิ่นมั้ง ถ้ามันเป็นที่กรองกลิ่นอย่างนี้ในอนาคตอาจจะต้องซื้อที่กรองปะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นลิ้นชักแค่ ใส่เข้าไปเฉยๆ จบแค่นี้ อันนี้คือเมนูเมนู เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนูก็ต้องไปศึกษาวิธีใช้เนาะ แต่ว่าทุกคนจะเห็นนะมันมีสองกล่อง อันเนี้ยมันเป็น optional ไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ก็อย่างที่เห็นว่าส้วมมันสูงมาก อันนี้คือ
จริงๆเขาบอกหลักการอยู่ว่าส้วมสูงเพราะกลัวแมวเด็กอะเข้าไปแล้วมันอันตรายเพราะมันมันมีน้ำหนักขั้นต่ำอยู่ว่าแมวน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยใช้ได้
บันได อ๋อ ได้ยินเสียงเข้าไหมอ่ะ คือคุณผู้ชายรู้บอกว่ามันมี มันมีทฤษฎีอยู่ค่ะ ที่ส้วมเขาทำมาสูงๆอะค่ะ เพราะเขากันแมวเด็กเข้าไปแล้วเป็นอันตรายค่ะ ก็คือต้องแมวโตเท่านั้น แต่เอาเป็นว่าคือไหนๆก็ก็เสียตังค์เฉียดหมื่นแล้วไง เราก็ ไปที่สุด อันนี้คือเป็นบันไดส้วมแมว คือไอตัวส้วมแมวไม่เท่าไหร่ แปดพันห้าร้อย นุชคิดว่าเออมันก็เขาก็ขายกัน เออมันก็ถูกแล้วล่ะ เพราะว่าสองหมื่นสามหมื่นยังมีเลยค่ะ แต่บันได แต่บันไดส้วมแมวที่ต้องซื้อแยก คือไม่ซื้อก็ได้นะ แต่แต่หนูซื้อแล้วก็บ่นด้วย บันไดส้วมแมวอันนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือตอนก่อนที่จะกดอ่ะ คือคิดหนักนะ แบบแอบลังเลมากเลยอะว่านุชจะกดดีไหม สรุปกดค่ะ แล้วก็ อาจจะเป็นโชคดีของนุชเนี่ยแหละ ก็คือนุชซื้อผ่าน Shopee ใช่ไหม แล้วมันมีนุชได้โปร นุชได้โค้ด โน่นนี่นั่น ก็คือใช้ทั้งโปรใช้ทั้งโค้ดสรุปแล้วนะคะ สองชิ้นเนี้ย รวมกันนุชได้มาในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ป่ะ มันทั้งโค้ดทั้งอะไรมากมายก็ไม่รู้นุชจำไม่ได้ นุชทำอะไรไปบ้าง ก็ถือว่าเป็นโชคดีของนุชละกันค่ะ คือสองชิ้นนี้รวมกันนะคะ คือราคาสูงกว่าซื้อเจ้าตัวเนี้ยอย่างเดียวแบบนิดนึงแค่นั้นเอง ก็เลยโอโอเค โอเค โอเค บันไดด้วย บันไดเขาบอกว่ามันเอาไว้กักทรายแมว ก็คือจริงๆก็ก็ถือว่าเราไม่ต้องมี พรมละกันไม่ต้องมีพรมมาลองแล้วก็ คือสองรุ่นไอ้รุ่นราคาหมื่นอุ้ยหนึบนะหนึบนะไม่ใช่ว่าแมวจะเตะกิ้งง่ายๆนะ หนึบหนึบเนี่ยเขามีแผ่นกันลื่นข้างล่างโอเคเลยอ่ะมีสี่อัน โอเคเลยอ่ะหนึบหนึบอยู่ก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นหมื่นสี่หรือเจ้ารุ่นตัวที่นุชซื้อมาเนี่ย ใช้บันไดแมวตัวเดียวกันฮะจากเดิมเราตั้ง budget ไว้ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดพัน ใช่ไหมเราก็ถือว่าเราเพิ่ม budget มานิดนึงซื้อความสบายใจค่ะ คือลดความเสี่ยงด้วยเพราะมันได้เรื่องของการรับประกันด้วย
ได้
ก็ ก็นี่ ก็เปิดช่องนี้อารมณ์แบบเหมือนเครื่องซักผ้าเรนน้ำเลยอะแล้วก็เททรายได้ค่ะ เขาโฆษณาอุ้ย ล่วง ตอนที่นุ้ยเห็นโฆษณาในหน้าเว็บเขาอ่ะเขาบอกว่าเอ้ยมันกว้างขวางเอาไว้เก็บพวกถุงทรายแมวอุปกรณ์ทำความสะอาดได้ แต่หนูคิดว่าไม่น่า work อ่ะคือมันก็ใหญ่พอใส่ของได้แหละนี่คือขอบอกนะตอนนี้เด็กๆอยู่แถวนี้กันหมดเลยค่ะแต่ไม่มีใครเข้ากล้องเลย มันจะเป็นช่องเกี่ยวกับแมวได้ไง ถ้าแมวไม่เข้ากล้องที่นุ้บอกมันไม่น่าจะ work นะคะเพราะว่าก็คือสไตล์ที่แบบเหมือนพวก mat mat ทรายแมวอยู่แล้วใช่ไหมนี่ มันเป็นตาข่ายแบบนี้ แล้วมันก็จะเป็นช่องใหญ่ๆอย่างนี้ มันก็เหมือนจะเก็บของได้นะแต่ทุกคนลองนึกดูดิว่าถ้าแมวมันมากระโดดแล้วทรายแมวมันร่วงร่วงร่วงลงไปอย่างเงี้ยมันก็ร่วงไปใส่พวก ของพวกถุงถุงขยะโอเคถึงมันจะเป็นถุงขยะแต่ก็ เอออารมณ์แบบเก็บของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแถมมีทรายแมวผสมไปด้วยอีก มันจะ work เหรอเอออันนี้นุ้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่แต่ในแต่ในเว็บเขานะเขาบอกว่า แต่ในเว็บเขาบอกว่าไอเนี้ยก็คือเอาไว้เก็บของเก็บถุงขยะสำรองเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดโน่นนี่นั่นอะไรก็ตามเนี่ยแหละสรุปคือเอาไว้เก็บของ แล้วก็ มีทรายแมวร่วงมาอีก รู้ว่ามันไม่น่าจะเก็บของ work ไหม โอเค แล้วก็ตอนนี้นุชไม่แน่ใจนะว่าทรายแมวที่บ้านนุช มีเหลือพอสำหรับส้วมตัวนี้หรือเปล่าถ้าไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้นุชก็คงต้องซื้อทรายแมวเพิ่ม สบาย แล้วตัวที่ใหญ่ที่สุดในบ้านอยู่ไหนพี่กวักอยู่ข้างบนปะ
ไม่ อยู่ในเต็นท์
เอ้ย อยู่ในเต็นท์เหรอ ไหนอยู่ในเต็นท์แมวเต็นท์ เต็นท์อีเกีย อันนี้เห็นว่าวะเออเต็นท์อีเกียรู้ว่าหลายๆบ้านที่เลี้ยงแมวก็ซื้อมานะ นุชแอบเห็นอยู่ตามแบบตามกลุ่มเฟซบุ๊ก
ระวังมันฉี่ข้างในนะ
แล้วมันจะฉี่ได้ไงไม่มีทรายเดี๋ยว พี่กวัก อ่ะ คือตอนที่มันสูงสูงอ่ะน้องก็จะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยสำรวจเว้ยแต่พอมันอารมณ์แบบมีบันไดมีอะไรแล้วก็ดูเขา comfort มากขึ้น
ไม่สนใจไม่สนใจ
อ้าว พี่แสบเป็นไงพี่แสบสนใจไหมลูก สนใจไหม สนใจไหม เป็นไงฮะ เนี่ยช่วงใหม่ แต่ตอนนี้เอาไปเป็นที่นอนก่อนแล้วกันนะลูกนะเอาไว้นอนเล่นก่อนนะ ยังไม่มีทรายอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนุชขอไปอ่านคู่มือก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวอ่านคู่มือเสร็จแล้วอะไรแล้วยังไงเดี๋ยวใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะ เดี๋ยวนุชจะมารีวิวอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบายปิดคลิปให้หน่อย